เอาละครับวันนี้ผมก็พาน้องปายนะฮะมาทานอาหารญี่ปุ่นเขาบอกว่าที่นี่สดใหม่จริงๆนะครับกับ Tuna Ichiban
ตอนนี้เราอยู่แถวบางนานะคะเอางี้ดีกว่าเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
ครับผม ตบ
Tuna Ichiban
ครับผมนะฮะสดใหม่ยังไงไปชิมกันเลยครับ ช่วงอร่อยชวนชิมสนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ สวัสดีครับฮะ
いらっしゃいませสวัสดีครับ
มาผิดร้านถูกร้านแล้วนี่ไงเราอยู่นี่ไง
ผิดร้านโอ้ยไซมาเซ่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะฮะ ตกใจหมดเลย
แนะนำก่อนเลยว่าคุณฟันดี้นะคะ เป็นผู้บริหารของ Tuna Ichiban
ครับผมนะฮะตอนนี้กี่สาขาแล้วครับคุณพอดี
ครับ ตอนนี้มีสิบเอ็ดสาขาแล้วครับ
สิบเอ็ดสาขา
เปิดเปิดตัวมานานหรือยังฮะกี่ปีแล้ว
สามปีแล้วครับ
สามปีสิบเอ็ดสาขา
สามปีสิบเอ็ดสาขา
สาขาเรายืนอยู่นี้คือที่ไหนคะ
เอ่อบางนานะครับสาขาบางนา
สาขาบางนานั่นเอง
บางนา
หาไม่ยากอยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลบางนา
ครับผมนะฮะ
มาดูพูดถึงการตกแต่งร้านดีกว่า เป็นสไตล์ไหนคะ
สไตล์ญี่ปุ่นนิดนึง
ดูเป็นญี่ปุ่น modern หน่อย
ครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
แล้วเรื่องของเมนูของเราเหรอฮะเป็นยังไงฮะเป็นบุฟเฟ่ต์เปล่าที่นี่
นี่เป็นอาราคาแล้วครับ
เป็นราคา
เป็น à la carte นะเขาแอบกระซิบมาว่าที่นี่นะเขามีความชำนาญเรื่องของสดๆเพราะเขานำเข้าโดยตรง
ใช่เขามีท่าเรือ แล้วเขามีท่าเรือเป็นของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
มีผู้รู้
ใช่ครับ
อยู่ที่ไหนเอ่ย
ที่นี่
อยู่ภูเก็ตนะครับ
อยู่ภูเก็ตเพราะฉะนั้นรับประกันของเขาต้องสดใหม่แน่นอน
นะฮะของเขาสดใหม่ วันนี้เรามาชิมบุกถึงร้านแบบนี้แน่นอนต้องมีของสดให้ชิม
ใช่ครับ
เป็นอะไรครับวันนี้
มีกุ้งมังกรนะครับ
กุ้งมังกรสด
สดเลยครับ
ไปกันเชิญที่โต๊ะอาหารเลยดีกว่าครับ
โอเคครับ
ไปที่โต๊ะอาหารกันดีกว่าค่ะ
โอ้โหแจ่มเลยมา เอาละครับหลังจากที่ทักทายกันเรียบร้อยนะฮะคุณแฟนดี้ครับทีนี้ก็มีหน้าที่ก็คือแนะนำเมนูแต่ละเมนู
อาหารดีกว่ามาดูอาหารดีกว่า
เอาสดๆก่อนนะครับ
สดๆเลยฮะต้องสดเลยฮะ
เอาสดๆก่อนเลยนะ
ได้ครับ
ครับผมนี่ยังดิ้นอยู่เลยนะครับอันนี้เป็นอะไร
คุณแฟนดี้บอก
กุ้งมังกรนะครับ
กุ้งมังกรอันนี้เป็นซาซิมิเหรอคะคุณแฟนดี้
ใช่ใช่ใช่
อันนี้สดๆจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูจากหัวมา
อยากชิมแล้วไม่ใช่อะไรหรอกนี่
จิ้มกับอะไรอ่ะ
นี่ไง มีเข้ามาทุกวันไหมคะตัวนี้
ใช่มีเข้ามาทุกวัน
ทุกวัน
ไม่ใช่ว่า
แต่ว่ามีจำนวนจำกัด
มีจำนวนจำกัด
ใช่ใช่
มีจำนวนจำกัด
ต่อวัน
ใช่และสื่อให้รู้เลยนะครับว่าร้านเราเนี่ยขายของใหม่ของสดจริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับอย่างเช่นกุ้งมังกรตัวนี้นะฮะสดจริงๆ
จะบอกว่าสดมากเนื้อดีมากเด้งขั้นสุดหวาน
ที่นี่เขาก็เสิร์ฟแบบสดๆเลยนะฮะเพราะอาหารญี่ปุ่นเนี่ยต้องกินสดๆรสชาติของเขาเนี่ยหวานแบบธรรมชาติอร่อยอยู่แล้วสดแล้วสดต่อเลยไหม
สุดเลยอร่อยมาก
ได้ครับ
อันนี้เลยนะมีปลา
ชุบปลารวมนะครับ
อันนี้เป็นปูอาดแซลมอนอันนี้เป็นอะไรคะ
ปูอะ <coughs> แซลมอนทูน่าขาวนะครับ
อันนี้เป็น
ครับผม
ทูน่านะครับ
อันนี้เป็น
ปลาหมึก
ปลาหมึกซาบะ
สบะปลามารีนนะครับ
ขออนุญาตนะคะอันนี้ไม่เคยกินมาก่อนเลยในชีวิต
ไม่ต้องขออนุญาตครับผมก็เล็งอยู่ครับคุณปายครับอันนี้สดๆเนาะมี
เบิ่งนิดหน่อย
เบิร์นเฉพาะผิวอย่างเดียวนิดหน่อยพอ
ใช่ใช่
อร่อยมากอะ
จริงปะ
จริงมันมีความหอมของการ
เดี๋ยวผมจะจิ้มเยอะๆเลย
burn อยู่แล้วแต่ว่า จะบอกว่าไม่เคยกินรสชาติอย่างนี้มาก่อนปลาเนื้อขาวโดยมากอะถ้ามันเป็น burn แบบเนี้ยมันจะแห้งอะ
กลิ่นหอมมาก
อร่อยมาก
เยี่ยมยอด
นี่ดีกว่าอันนี้คือปลาอะไรนะคะ
ปลามารีนนะครับ
ปลามารีน
อือ
ต้องยอมรับจริงๆว่าคุณภาพเขาดีมากนะคะและรสชาติดีอร่อยมาก
ครับผม
จะบอกว่าปลาดิบเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือความสด ถ้าไม่สดก็คือจบ
ความสด ที่มาแหล่งที่มานะก็สำคัญเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับมาต่อเลยครับ
อันนี้อันนี้อันนี้
เอ็งกวันนี้กี่ดีนะครับขี้ปลาตาเดียวของญี่ปุ่นครับ
อ่ะเป็นครีบปลา ข้างบนมันเป็นอะไรคะคุณซันดี้
เอ่อนี่เป็นหัวไชเท้าตัวนี้ก็คือว่าเอ่อมันด้วย
ถึงเอามา
นะฮะ
อ๋อมันเขาจะ
มันเยอะคอลลาเจนเยอะนะครับ
คอลลาเจน
คอลลาเจนคือจะบอกว่าชิ้นใหญ่มากนะคะ
ชิ้นใหญ่
อ๋อ
เอ็งกะวะเขามีความมัน เขามีตัวไชเท้าที่มันจะเพิ่มความเปรี้ยวข้างบนตัดเลี่ยนไปได้ดี
อืม แค่ชิ้นเดียวเล็กๆเองนะมันทำให้อร่อยทั้งปากขนาดนี้เหรอนี่มันเปลี่ยนรสชาติความเลี่ยนหมดเลยนะมันกลายเป็นรสชาติที่พอดีแล้วก็อร่อยครับ
อร่อยมากใช่ อืม ใช่ มา
มาต่อเลยครับ
อันไหนดี อันนี้ไหม
อันนี้เป็นปลา
นี่เป็นเก้งปลาฮามาจินะครับ
แก้มปลาฮามาจิ
บีบมะนาวนิดนึงนะครับ
อ๋อ เป็นวิธีการทาน
กินกับเนื้อปลาด้วยนะครับ
กินกับเนื้อปลา
อ๋อ โอเค โอเค นี่ไง
ขอบคุณมากครับ
คือเป็นคนชอบกินปลาแบบเนี้ย
ทำไมฮะกินปลาเพื่อ
สวยไงฉลาด
โอ้ใช่
เนื้อปลาหวาน บีบมะนาวเข้าไป ตัดรสนิดนึง
ไอ้ตัวน้ำซอสเข้มข้นมากที่ราดลงไปเมื่อสักครู่นี้
พออยู่กับกระเท้าอ่ะ
ทำให้รสชาติมันเปลี่ยนแล้วมันกลายเป็นความโออิชิ
มีแก้มปลาอย่างอื่นด้วยไหมคะ
เยี่ยมยอด
ตัวปลายังมีเอ่อแซลมอน
เอาทำอะไรฮะอย่างนั้น
ต้มซีอิ๊ว
เอ่อต้มซีอิ๊วอย่าง
ต้มปูนะหม้อใหญ่ๆนะซดน้ำนะต้มซีอิ๊วนะฮะ
อันนี้คืออะไรคะ
ไว้เป่าเฮอย่างกระเทียมนะครับ
ย่างกระเทียม
โอ้ ทั้งตัวเลยนะ
ต้องกินทั้งตัวจะอร่อย
ซอสดีมากค่ะ ตัวหอยมันจะมีความเหนียวหนึบ
มันไม่เค็มมากมันมีความหอม
แล้วกระเทียมเขาแห้ง
หอมกระเทียมที่แห้งต้นหอมเข้าไปอีก
เข้ากันได้ดีมาก
มีแบบทานดิบๆไหม แบบเนี้ย
ทำเด็ดดีมีแต่ว่าต้องเป็นของสดๆนะครับ
ต้องสดจริงๆนะฮะของเราก็ต้มก่อนนะฮะ
อ่าใช่ใช่
โอ้โห
อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่าอันนี้เป็นอะไรคะ
อ๋อเลย
ก็มองกอมบะหมี่เย็นทรงเครื่องนะครับ
บะหมี่ทรงเครื่อง
นี่เป็นหมูหมักมิโซะปลามารีนนะครับนี่เป็นท้องปลาแซลมอนนี่เป็นลูกชิ้นหมึกกระลง
อันนี้ ละ หมึกกระดองนะฮะ
อันนี้เป็นปูอัดเป็นไข่ใช่ไหมคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อ
นะฮะ
วิธีการทานดีกว่าทำยังไง
ต้องราดซอสนะครับ
ราด
ซอสตัวนี้เป็นส่วนของเรา
อ่ะ ราดลงไปเลย
ใช่ครับ
หลังจากนั้นคลุก
คลุก
คลุก
มาเลย
ตัวนี้เป็นเมนูพิเศษมากเลยนะครับ
จริง ใช่ครับ
เมนูพิเศษของร้านเลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
น้ำจิ้มอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มงา
เน้นความมัน
ซึ่งมันจะมันจะมีความมันความหวาน
หวาน
แล้วคือตัวเส้นเขานุ่มมาก
แล้วงานี่ก็ทำให้หอมขึ้น
คือหมูหมักเขาจะเค็มนิดนึง แล้วพอมากินกับตัวเส้นน่ะ แล้วก็น้ำซอสมันจะมีความหวานนิดนึงมันเข้ากันมากเลยอะ
พุงปลาแซลมอนกริลกรอบนอกนุ่มในทำให้ไม่มันนะครับแล้วก็มาทานแบบนี้นะฮะซึ่งความแตกต่างมันจะมีความกรอบหอมอร่อย
อือหืออร่อยแบบนี้นะคะ ยังไม่หมดแค่นี้ เพราะว่าวันนี้เชฟเขาทำมาให้ปายเป็นพิเศษด้วย
ผมว่าเทศกาลสำคัญที่นี่นะฮะอย่างวันเด็กวันครอบครัวอะไรเงี้ยเขาน่าจะมีแบบนี้เป็นกิมมิคมาให้นะฮะ
น่าจะมีอะไรแบบนี้
ครับผม
ใช่ไหมฮะอันนี้ให้คุณปายเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
มาสองคนให้คนเดียว <laughs> ดีมากครับขอบคุณครับสำหรับเด็กๆนะฮะสำหรับคนน่ารักฮะ
เอางี้ดีกว่าวันนี้เมนูสาธิตดีกว่าพี่เจ๊ยบอยากดูอะไรคะ
ครับผม อยากจะดูอะไรนะ เป่าฮื้อดีกว่านะ
ครับ
เป๋าหือย่างกระเทียมอ่ะ
เป่าฮื้อย่างกระเทียมนะฮะวิธีการทำไงถึงออกมารสชาติดีแล้วก็อร่อยแบบนี้เชิญในครัวเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องวินะฮะ
ค่ะ
ครับผมจะเป็นคนทำเมนูหอยเป๋าฮื้อย่างกระเทียม
ค่ะ
โอเคครับเริ่มเลยฮะมาอธิบายเป็นช่วงๆไปนะฮะ
ค่ะ เราก็เอาหอยคลุกกับแป้งก่อนนะคะ
แป้งทอดกรอบนะฮะใส่ลงไปใช้เนยนะฮะในการทอดนะครับ
แป้ง ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องทอดให้แป้งมันสุกเฉยๆค่ะ
ให้แป้งสุกนะฮะแล้วปรุงรสอะไรไหม
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราก็มีนี่ค่ะ ใส่ซอสปรุงรส
โอเคเดี๋ยวเราเริ่มปรุงรสนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เครื่องนี้ไม่ต้องใส่อะไรเยอะเลยนะฮะรสชาติของเป๋าฮื้อก็ดีอยู่แล้วก็เติมซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง
ก็สีนี้ก็พอแล้วค่ะ
อืมเรียบร้อย ใส่จานเลยเนาะ
ค่ะ แล้วเราก็เอากระเทียมเจียว
เจอกันทีเนาะ
คือแต่งหน้าทีหลัง ใส่ซอสนะคะ
ซอสอะไรเอ่ย
ซอสเทอริยากิค่ะ ใส่เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอม ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่พริกเจ็ดสี
โอเคเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะฮะ
ค่ะ
ครับผมกับเมนูนี้ชื่อว่าเมนู
เอ่อ หอยเป๋าฮื้อย่างกระเทียมค่ะ
นะฮะสูตรเด็ดจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะอีกหนึ่งเมนูนะครับที่แนะนำให้คุณผู้ชมนั้นได้ริมลองรับประทานกันครับขอบคุณมากครับน้องวิครับ
ค่ะ
โอ้โหโชคดีจริงๆนะฮะออกมาจากครัวก็มาเจอของหวานครับคุณผู้ชมครับนะฮะ
เตรียมไว้ให้ไงรู้ไงอะไรเตรียมไว้ให้
นะฮะสองที่เลยสำหรับเราสองคนขอบคุณมากๆครับ
อันนี้คืออะไรคะคุณฟันดี้
อ่าเป็นลูกดันลงสุก
ลูก
อะไรนะ
ลูกลานนมสด
ลูกลานนมสด
นี่ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นน้ำแข็ง
นะฮะนะฮะ
นี่เป็นห้าสิบปีค่อยจะออกลูกละ
ห้าสิบปีจะออกลูก
ถ้าปีถึงจะออกมาออกลูกคืออร่อยมาก
ใช่ครับ
ห้าสิบปี
เพราะว่าเขาไม่หวาน
มันไม่หวาน มันมัน
หอมมันจะมีความกรุบกรอบบางเม็ดเหนียวนุ่มอร่อยธรรมะ
ที่นี่ไม่ใช่บุฟเฟ่ที่นี่เป็น à la carte นะฮะแต่ละอย่างนะครับก็จะนำเสนอเกี่ยวกับอาหารทะเลสด
ใช่เขามีเรือเป็นของตัวเองนะแล้วก็ราคาไม่แพงจริง
ๆครับ เปิดเมนูแล้วตกใจพูดจริงๆนะฮะ
หลากหลายอืม
มีกี่สาขาฮะตอนนี้
ตรงนี้มีสิบเอ็ดสาขานะครับ
นะ
อย่างในกรุงเทพมีที่ไหนบ้างที่เราอยู่ตรงนี้คือแถวบางนา
มี ก็มีสีลมนะครับอารี
ซอยอารี
อืม
อ่า
แถว
จุฬา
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 ครับผม
จุฬาก็มีพัฒนาการด้วย
นะฮะ ถ้าไปทางตะวันออกรู้สึกชลบุรีก็มีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มีชลบุร
พัทียาสัต
ระยอง
ระยองก็มีแล้ว
ระยอง
อ่ามีภูเก็ต
ภูเก็ต
ภูเก็ตหายาก
ภูเก็ต
แล้ววันนี้พิเศษด้วยนะสำหรับรายการอร่อยช่องห้า
มีอะไรพิเศษฮะ
เมื่อกี้ที่เป็นกุ้งมังกรซาชิมินะครับถ้าตามรายการที่มานะครับ
ซาชิมิ
นะฮะอร่อยช่องห้านะฮะถ้าบอกมาจากรายการอร่อยช่องห้าเก่งมากแปลให้
ซื้อสองแถมหนึ่งนะครับ
ซื้อสองแถมหนึ่งนะจริงเหรอ
ใช่ใช่
ซื้อสองตัวแถมหนึ่งตัว
ใช่ครับ
กุ้งมังกรซาชิมิเนี่ยของที่เนี่ยคือเขามีจำนวนจำกัดต่อวันเพราะฉะนั้นเราจำกัดสายดีกว่าที่โทรเข้ามา
อืม ถูกต้องนะ กี่สายดีฮะ
วันหนึ่งสิบสาย
สิบสาย
สิบสายที่โทรมาต่อวันนะคะ
นะฮะ
นานแค่ไหนดีหนึ่ง
ถึงเมื่อไหร่ดี
เอ่อถึงสิ้นเดือนนะครับ
ถึงสิ้นเดือน
สิ้นเดือนเอาละครับคุณผู้ชมครับของอร่อยนะฮะร้านญี่ปุ่นอีก ทางเลือกหนึ่งนะฮะต้องบอกว่าของเขาดีจริงๆ แล้วก็สดใหม่จริงๆครับคุณผู้ชมครับ กับชื่อร้านที่มีชื่อว่า
Tuna Ichiban
ทั้งหมดหลายสาขามากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับคุณ
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
เฟรดดี้ครับน่ารักมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เออวันนี้สิ่งดีๆเรามีมอบให้นะนั่นก็คือซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์มอบให้หนึ่งชุดครับ
เกิดว่าอยากมานะคะสาขาที่เราอยู่นะคะอยู่นี่เลยค่ะเส้นบางนานะคะ
ครับผม
ใกล้ๆกับเซ็นทรัลบางนา
สำหรับคนที่กินกุ้งมังกรนะฮะซื้อสองแถมหนึ่งมีทั้งหมดสิบคนที่จะเป็นผู้โชคดีได้ถ้าไม่ได้วันนี้พรุ่งนี้ก็ลุ้นใหม่ได้เขาจัดจนถึงสิ้นเดือนนะครับคุณผู้ชมครับลาไปก่อนสำหรับอร่อยช่องห้านะครับกลับมาพบกันใหม่ศุกร์สี่โมงครึ่งนะครับสวัสดีครับ
ใช่ โทรมาใหม่ได้ สวัสดีค่ะ